เซรั่มบำรุงผิวหน้าสำหรับคนที่มีปัญหาสิวอักเสบบนใบหน้า เพราะมีส่วนผสมสำคัญอย่าง Tea Tree Oil ที่ช่วยยับยั้งและกำจัดเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุหลักในการก่อให้เกิดสิว นอกจากนี้ยังช่วยขจัดความมันส่วนเกิน ควบคุมสมดุลบนผิวหน้าให้มีสุขภาพดี ผู้ใช้เห็นผลในเรื่องของสิวที่ยุบและจางเร็วขึ้น เนื้อเซรั่มบางเบาและสามารถซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว ไม่ทิ้งความมันเอาไว้บนผิวมีกลิ่นหอมที่ทำให้ผ่อนคลาย และกำจัดเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุหลักในการก่อให้เกิดสิว นอกจากนี้ยังช่วยขจัดความมันส่วนเกิน ควบคุมสมดุลบนผิวหน้าให้มีสุขภาพดี ผู้ใช้เห็นผลในเรื่องของสิวที่ยุบและจางเร็วขึ้น เนื้อเซรั่มบางเบาและสามารถซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว ไม่ทิ้งความมันเอาไว้บนผิวมีกลิ่นหอมที่ทำให้ผ่อนคลาย มอยเจอร์ไรเซอร์ที่หลายคนเทใจให้เพราะมีส่วนผสมอย่างวิตามินซีจากธรรมชาติ โดยสกัดจากผลคามูคามูซึ่งมีคุณสมบัติสำคัญในการลดความหมองคล้ำและเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิว นอกจากนี้ยังเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระที่จะทำให้ผิวเกิดการเสื่อมสภาพ ผู้ใช้ชอบเนื้อสัมผัสที่เป็นเจลอย่างมาก เพราะมีความบางเบาและซึมลงผิวได้เร็ว สาวผิวมันก็ใช้ได้และเหมาะกับคนที่มองหาครีมบำรุงไว้ใช้ก่อนแต่งหน้าอีกด้วย มีคุณสมบัติสำคัญในการลดความหมองคล้ำและเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิว นอกจากนี้ยังเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระที่จะทำให้ผิวเกิดการเสื่อมสภาพ ผู้ใช้ชอบเนื้อสัมผัสที่เป็นเจลอย่างมาก เพราะมีความบางเบาและซึมลงผิวได้เร็ว สาวผิวมันก็ใช้ได้และเหมาะกับคนที่มองหาครีมบำรุงไว้ใช้ก่อนแต่งหน้าอีกด้วย เซรั่มน้ำมันบำรุงผิวเข้มข้นจาก The Body Shop รุ่นนี้เรียกได้ว่าชนะใจผู้ใช้ที่มีปัญหาผิวแห้งและผู้ที่มีผิวเสื่อมสภาพตามวัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องริ้วรอยร่องลึกและความหมองคล้ำเพราะมีส่วนผสมที่เป็นฮีโร่กอบกู้ผิวถึงสามชนิดช่วยให้ความชุ่มชื้นบำรุงผิวให้มีความเนียนกระชับถึงจะมีน้ำมันเป็นส่วนประกอบแต่หลายคนก็ยืนยันว่าเนื้อเซรั่มมีความบางเบาและซึมลงสู่ผิวได้ง่ายใช้แล้วผิวนุ่มลื่นและเรียบเนียนมากขึ้น ผู้ที่มีผิวเสื่อมสภาพตามวัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องริ้วรอยร่องลึกและความหมองคล้ำเพราะมีส่วนผสมที่เป็นฮีโร่กอบกู้ผิวถึงสามชนิดช่วยให้ความชุ่มชื้นบำรุงผิวให้มีความเนียนกระชับถึงจะมีน้ำมันเป็นส่วนประกอบแต่หลายคนก็ยืนยันว่าเนื้อเซรั่มมีความบางเบาและซึมลงสู่ผิวได้ง่ายใช้แล้วผิวนุ่มลื่นและเรียบเนียนมากขึ้น เซรั่มบำรุงผิวหน้าที่เรียกได้ว่าเป็นไอเทมในดวงใจของทั้งแฟนๆ The Body Shop และคนทั่วไปโดยเหตุผลสำคัญที่ครองใจทุกคนคือสารสกัดจากธรรมชาติหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นสเต็มเซลล์จากพืชธรรมชาติและน้ำมันสกัดจากพืชที่มีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยปรับสมดุลผิวในด้านต่างๆเพิ่มความแข็งแรงให้ผิวมีเนื้อสัมผัสเป็นเจลเหลวใสที่ซึมลงผิวได้เร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ ใช้แล้วเห็นผลในหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นผิวที่ดูเรียบเนียนมากขึ้นนุ่มชุ่มชื้นมากขึ้นและอีกทั้งยังมีความกระจ่างใสเพิ่มขึ้นอีกด้วย ครองใจทุกคนคือสารสกัดจากธรรมชาติหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นสเต็มเซลล์จากพืชธรรมชาติและน้ำมันสกัดจากพืชที่มีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยปรับสมดุลผิวในด้านต่างๆเพิ่มความแข็งแรงให้ผิวมีเนื้อสัมผัสเป็นเจลเหลวใสที่ซึมลงผิวได้เร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ ใช้แล้วเห็นผลในหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นผิวที่ดูเรียบเนียนมากขึ้นนุ่มชุ่มชื้นมากขึ้นและอีกทั้งยังมีความกระจ่างใสเพิ่มขึ้นอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นครีมทาผิวสามัญประจำโต๊ะสำหรับคนผิวแห้งหรือคนที่มีปัญหาผิวบริเวณข้อศอกและหัวเข่าความด้านและคล้ำเพราะครีมทาผิวรุ่นนี้อยู่ในรูปแบบของ body butter ที่มีความเข้มข้นของสารบำรุงให้ความชุ่มชื้นหลายตัวโดยตัวหลักๆที่รู้จักกันดีคือ shea butter และ cocoa butter เคลือบให้ความชุ่มชื้นและล็อกน้ำในผิวได้ยาวนานใช้แล้วทำให้ผิวนั้นมีความนุ่มลื่นมากขึ้นทำให้ผิวที่เคยมีรอยด้านดูจางลง มีความด้านและคล้ำเพราะครีมทาผิวรุ่นนี้อยู่ในรูปแบบของ body butter ที่มีความเข้มข้นของสารบำรุงให้ความชุ่มชื้นหลายตัวโดยตัวหลักๆที่รู้จักกันดีคือ shea butter และ cocoa butter เคลือบให้ความชุ่มชื้นและล็อกน้ำในผิวได้ยาวนานใช้แล้วทำให้ผิวนั้นมีความนุ่มลื่นมากขึ้นทำให้ผิวที่เคยมีรอยด้านดูจางลง คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด